คือบริษัทของเราเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีคศนะฮะ 1964 ผู้ก่อตั้งของกลุ่มแสงฟ้าเนี่ยก็คือคุณพ่อสุวรรณตันติศิริวัฒน์นะครับผมก็มาเป็นรุ่นที่2นะครับจากบริษัทของเราแรกเริ่มเนี่ยจะเป็นตึกแถวเล็กๆอยู่ที่ถนนมหาชัยสี่แยกสำราญราษฎร์นะครับโชว์รูมเต็มรูปแบบแรกของเราเนี่ยก็คือโชว์รูมที่บางบัวทองประมาณปี 1990 นะครับถัดมาอีกประมาณ 2007 นะครับก็จะเปิดโชว์รูมที่ 2 ที่สาขาไทรน้อยนะครับก็จะเป็นโชว์รูมหนักไปทางด้านรถบรรทุกขนาดใหญ่โดยที่บางบัวทองเนี่ยก็จะเน้นมาที่รถปิกอัพแล้วก็ล่าสุดนี่เองนะครับซึ่งเราเพิ่งเปิดดำเนินการในปี 2021 นะครับเราก็มาเปิดที่สาขาสามโคกเป็นสาขาใหญ่ที่สุดที่เราเคยมีมานะครับบนพื้นที่ประมาณ 10 ไร่จะรวมทั้งโชว์รูมของทั้งรถใหญ่และรถเล็กรวมเข้าอยู่ด้วยกัน ภาษาของทาง Isuzu เขาเรียกว่าโชว์รูมไฮบริดซึ่งโชว์รูมนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัวโชว์รูมและก็ศูนย์บริการสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เต็มที่ เรามีการโชว์แล้วก็ขายได้ทั้งรถใหญ่และรถเล็กรถเล็กในที่นี้คือรถปิกอัพก็จะเป็นปิกอัพทุกรุ่นของ Isuzu แล้วก็ในส่วนของรถใหญ่เนี่ยก็ตั้งแต่รถตระกูล N นะครับที่เป็นพวกรถ Elf รถขนาดกลางส่วนรถขนาดใหญ่เลยก็มีตั้งแต่รถตระกูล F ขึ้นไปนะครับก็เป็น6ล้อใหญ่10ล้อแล้วก็ไปถึงหัวลากเลยนะครับนอกจากนั้นเราเองก็ยังมีการประมูลงานราชการด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะขายให้กับหน่วยงานราชการได้
แสงฟ้าอีซูซุเซลสาขาสามโคกของเราเป็นศูนย์บริการครบวงจร มีทั้งโชว์รูมฝ่ายขาย รถบรรทุกขนาดเล็ก รถบรรทุกขนาดใหญ่ ศูนย์บริการหลังการขาย มีห้องรับรองลูกค้าอยู่ด้านบน แล้วก็มีโรงซ่อมขนาดกว้างขวาง เราเป็นศูนย์บริการที่มีหน้ากว้างที่สุดในประเทศไทยในเวลานี้นะคะ แล้วก็สามารถมองเห็นช่องซ่อมจากทางด้านหน้า เรามีร้านกาแฟโมดัสซึ่งเป็นร้านกาแฟที่ดังมากในปทุมธานี จุดเด่นของเราก็คือลูกค้าสามารถนัดหมายเข้าซ่อมได้เลย ไม่ต้องรอนาน ช่างของเราเป็นช่างที่ผ่านการฝึกมาตรฐานของตรีเพชร ช่าง super mechanic ของเราเนี่ยได้รางวัลจากตรีเพชรทุกปี สามารถแก้ปัญหารถหายขาดออกไปแล้วสามารถทำงานได้อย่างสบายใจ ช่างของเราทุกคนผ่านการฝึกจากตรีเพชร Isuzu Sales นะคะ แล้วก็มีใบรับรองจากตรีเพชร ลูกค้าที่เข้าซ่อมกับศูนย์บริการเราจะไม่ต้องรอนาน แล้วก็มีอะไหล่พร้อมสำหรับรถทุกรุ่น ในศูนย์บริการของเรานะคะ สามารถซ่อมได้ทั้งรถบรรทุกขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ รวมถึงหัวลากและหางพ่วงด้วย เพราะฉะนั้นลูกค้าที่วิ่งผ่านมาทางเส้นนี้นะคะ สามารถแวะเข้ามาปรึกษาตรวจเช็คระยะซ่อม หรือว่าปรึกษาเราได้ทุกเรื่องนะคะ ผ่านมาแวะมาได้เลยค่ะ
สำหรับเรื่องความมั่นใจในการบริการลูกค้านะคะ ก็ต้องบอกว่า Isuzu-Saengfah เนี่ยเป็นหนึ่งใน dealer ที่เก่าแก่ที่สุดปีนี้เป็นปีที่ 57 แล้วค่ะ นอกจากเรื่องการเปิดมายาวนานเนี่ย Isuzu-Saengfah ยังการันตีด้วยรางวัลมากมายนะคะ อาทิเช่นในปี 2012 ค่ะ เราได้คัดเลือกให้เป็น dealer number one นั่นก็คือเป็น dealer ที่ดีที่สุดตามมาด้วยรางวัลยอดขายรถขนาดกลางค่ะ อันดับ 1 8 ปีซ้อน แล้วก็รางวัลความพึงพอใจลูกค้าค่ะ CSI Number One 6 ปีซ้อนค่ะ เราพยายามดีที่สุดนะคะ ตาม motto ที่ว่าคุณค่าที่เหนือกว่าในราคาเท่ากัน Isuzu ต้องแสงฟ้าค่ะ
สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถที่จะ walk in นะคะ เข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมและศูนย์บริการของ Isuzu-Saengfah มีทั้งหมด 3 สาขานะคะ ได้แก่สาขาบางบัวทอง ไทรน้อยและสามโคกนะคะ นอกจากนี้เรายังมี Isuzu-Saengfah Body and Paint นะคะ รับซ่อมสีและตัวถังด้วยค่ะ ถ้าลูกค้าที่มีความต้องการติดต่อทางช่องทางออนไลน์นะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้ที่ Facebook Page นะคะ 3 เพจที่ขึ้นตามนี้เลยค่ะ หรือหากสะดวกเป็น Line แอดนะคะ เรามี Line at Official Account นะคะ 3 อันนะคะ ตามที่ขึ้นเช่นกันค่ะ หรือหากสะดวกติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็ตามที่ขึ้นนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็อยากจะ ชวนเชิญนะคะให้เพื่อนๆนะคะมาติดตามกันนะคะ เพื่อรับข่าวสารแคมเปญนะคะ แล้วก็ร่วมกิจกรรมกับ Isuzu-Saengfah กันนะคะ Isuzu ต้องแสงฟ้าค่ะ